สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอลคนขับรถบัสลำเพลิน Official ครับ วิ ยูทูบเบอร์ ไปใช้นั่น ฮะ คุณเปิดเพลง แมนครับ <laughs>
ว่าเขาเปิดเพลง เขาเปิดเพลง
เพิ่นเปิดเพลงครับอยู่เวที พ่อสวัสดีครับ เบิ่งพอการครับพี่น้องเป็นจังใดแน่ครับ
ที่ฟังไม่มีวัดมีนัดมี
เห็นภาคสองต่อ
80 ล้านได้ของเราอยู่
สิได้อยู่เนาะ80 ล้าน
แต่ว่าพันล้านบ่ฮอด
พันล้านยาก
แต่ว่ากับบ่แน่
บ่แน่เด้ อะไรก็เกิดขึ้นได้
ถ้าหลักร้อยมันได้อยู่
มีแต่คนทำข่าวใหญ่วงใหญ่วงติเนาะ คือบ่มีข่าวว่าพอฤดูกาลหน้าพ่อกานต์ชัยจะกลับมาลำอีกครั้ง
พ่อโจเคาะแล้ว เคาะแล้วแค่น้ำจิ้มพระเอกสาวน้อยลำเพลินโชว์
เปื้อนเลย ซอกนั้นเขาได้ปะ เอารถไปล้าง
เคาะแล้ว ฮอดไซระบุ
ไปข้างหลังเบิ่งกับเขาข้างหลังเลย
อัด คลิปเนี่ยอาชีอันมั่วเนี่ยเด้อ สุป กับบ่คือได้กินบ่อีปานใดนะกินบ่แสบปานใดเดี๋ยว ไปแก้มือมื้ออื่น
คนหลายครับ แต่ว่าคนหลายอีดีนะ
อิ่มเข่าเด้
แม่นครับเขากิน
กินข้าวปุ้นครับตำข้าวปุ้นอิ่ม
เขา
กิ๊กมันอยากซื่อๆแล้วจังอันทีนี้มัน สุดยอดเลยครับ วันนี้เปิดตัวแล้วสามพระเอก เปิดแค่สามพระเอกก็โอ้
เปิดตัวแล้วสามพระเอก
มีมานะ วัดเต้าหยือผู้นะ
มานาวัดเต้าหยือนะครับ เปิดตัวเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง นี่ แค่น้ำจิ้มครับ
แค่น้ำจิ้ม
เออน้ำจิ้มกับสุดยอดแล้วแค่คิดเบิ่งเอา
ปังปังแน่นอน
แม่นครับ แค่สามพระเอกครับ นี่เห็นเห็นนะครับ
โอ้ งูมาตัวหนึ่งแตกตื่นมืดบาด งูเห่า
คือได้ยินข่าวว่าพ่อพญาแม่พญาอีก
ก็มาเรื่อยๆ
เซอร์ไพรส์แท้มีเซอร์ไพรส์
เดี๋ยวเขาจะเปิดออดิชั่นอีก
แม่นครับ แม่น
เจอพันวงหนึ่งออดิชั่นวงสอง
เพราะฉะนั้นแล้วการจะขึ้นจะลงของศิลปินมันก็เป็นวัฏจักรปกติอยู่
วงอื่นก็มีให้กัน
แม่นครับ
แต่ว่าที่เขาลงหลายคือเข้ามาน้ำกัน
แม่นครับ มาที่เนี่ยรอถาเบิง
แต่ว่าถ้ามาสมัครหลังเวทีไม่มีใครไปเลย
ก็ ถ้าเบิ่งครับเห็นน้ำจิ้มสามพระเอกแล้วถ้าเบิ่งออดิชั่นอีกมีอีหยังอีกมากมายให้พี่น้องติดตามรับชมแน่นอนครับ เพราะว่า หมอลำก็ขึ้นหลายเฮ็ดก็มาหลายเนาะพ่อเนาะ มันก็จังว่าครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สัญญาบ่มี มีแต่สัญญาใจครับ แต่ว่า ก็มีแล้ว180กว่างานก็พอเกือบ200แม่นบ่ครับ เดี๋ยวก็เริ่ม ออดิชั่นเริ่มรับสมัครก็เดี๋ยวก็ปังพูดแล้วครับข้างหลัง ว่าจะมาเอารถไปล้างเนี่ย รถพ่อ
มื้อใด
นี่แหละ
มื้อใด
ถามอยู่นี่แหละตอนนี้แหละ
โอ้ยมันค่ำแล้ว เดี๋ยวก็เมื่อแล้ว เพราะว่าสิไลฟ์สด2 ทุ่ม
อ๋อพอไลฟ์สด2 ทุ่ม
ไลฟ์สดทุกวัน
มื้ออื่นมาค่อยทักบอก
มื้ออื่นพุ่นล่ะมื้ออื่นเอาไปเข้าอีนี่
ครับมื้ออื่น อ๋อ มันจะมาล้างอยู่ไหม
ฮะ
มันจะมาล้างให้อยู่ไหม
ผู้ใด
ออย
บ่พอสิเอาเขาไปอบไอ้นี่เลย
อ๋อครับ
1,000 กว่าบาท อบแบบหอม
อ๋อ
อยู่โกสุมนี่ เมื่อนั้นเอารถบักแซมไปล้าง700แบบว่ามันอบมันซักมันยังหายเลย
ทั้งเบิดเลยอ่ะโอ้
แม่น เอ๊ะเจ้าหน้าที่แล้วเนาะ ที่แรกว่าสิบอกมานั่นก็เลย
แต่ผมยางมากอะ
บรรยากาศ
แต่ผมยางมากอะ6 นาทีแล้ว
บ่เมื่อบ้านเลยบ่เนี่ย
บ่ครับ
ถ่ายไปวันที่7เลยบ่
เพราะมามื้อนั้นก็ยาวอีกเด้อพ่อ
กี่เฮ็ดหยังอยู่วะ
นู่นนั่ง
ฮะ
ย่างอยู่ครัว
กำลังย่างลงไปเล่นมัน เออรถตื้อตื้อเท่านั้นวะ นั่นน่ะ ยาวมาเถอะ
<laughs> กำลังจะครบแล้วย่างไปบ่กี่นาที
ซื้อไว้ไหนวะ ซื้อไว้บ้านลืม ใช่ล่ะ
<laughs> บ่แม่นไปฮอดครัวพุ่นติ
ป๊าดพูดอะ
พู้นกำลังย่างมากำลังถือย่างมา <laughs> บรรยากาศครับพี่น้อง พาชมยามแลงๆ กะ เบิ่งเปิดโตเรียบร้อยพี่น้องเห็นกะโอ้ สุดยอดเด้พี่น้องแค่เปิดตัวสามพระเอกนี่ก็ ชัดเจนอยู่แล้วครับ เอาก็ยังเห็นมีพอเราติดรถออกมาเบิ่งหั่นนี่ พอการ แล้วว่าสิ กำลังจะขยับมานำกล แอดมินเพิ่น <laughs> แอดมินยาว ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับพี่น้องเอาไว้พอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ